สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในลัคกี้ฟันแปดเก้าในค่าย PragmaticPlay กับเกม ZOMBIE CARNIVAL ในทุน หนึ่งพัน บาทนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาซื้อ free spin กันนะครับ ไม้แรกจัดเลยครับผม หกร้อยสี่สิบ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ จัดมาไอทีด เอามาก่อนหวานหวานหนึ่งหนึ่งสมอง หนึ่งสมองและสองวาย อย่างนั้น เอาแล้วทำไมตัวนี้ไม่วิ่งแล้ว ถ้าขยับแบบนี้ก็ game over ดิครับ โอ้โห ไอผีตาโปน ขาดตัวเดียว อ๋อจบแล้ว ตัวเนี้ยขยับบ้าง มันจะเจ๊งก็เพราะไอ้วายตัวนี้มันไม่ขยับนี่แหละ เออ ขยับหน่อย อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ nice ไปก่อน สองร้อยสิบหก บาท เอา ผีตาโปนมาแบบนี้ก็หวานจะเย็บเซนเซไปห้าร้อย มาเดี๋ยวเลิกเลยเปล่า โอ้โห ไม่ได้เลิกแล้ว วายห่างกันสักขนาดนี้ อ้าว ห่างขนาดนี้ยังไปถึงเมกาไปอีกสองร้อยห้าสิบ เอาเรื่อง โอ้ยขาดผีตาโปน เอ้ยขาดทุกอย่าง เฮ้ย เอาว่ากำไรเดือดๆครับกำไรเดือดๆ อย่างนี้ก็จัดไปเลยครับผมอีกหนึ่งไม้จัดไปงามๆหลอมๆอีกหนึ่งที ไม้นี้ถ้าไหลดีๆ จบเลยนะครับผมนะ โอ้โห โดนหลอกดาวแล้ว คุณหลอกดาวหรือเปล่าเอ่ย อืมนิ่งใช่ อืม รอบแรกมันอ่อยเหยื่อว่ะ โอ้ scatter สองตัวครับ ถ้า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 มันมาสามตัวเนี่ยเราจะได้วายเพิ่มอีกตัวหนึ่งเลยนะ วายที่วิ่ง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 เนี่ยเราจะได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งเลยนะ เอาเรื่องครับผมธรรมดาที่ไหนเซนเซไปหกร้อย เหมือนจะจบครับเหมือนจะเจ๊งครับ โอเคถือว่าโดนไม่เยอะ ถือว่าโดนไม่เยอะ รอตัวไป จัดไปพันสองแปดสิบ หมดตูดสรุดดักโอ้ยวายมา วายมาแบบนี้ อย่างนี้แล้วก็ แต่มาอย่างเงี้ย scatter ไอ ตัวคูณมันไม่ค่อยลงกันนั่นแหละ scatter อะ มันไม่ค่อยจะได้ตัวหมุนเพิ่ม ไม่มีตัวคูณไม่มีอะไรเลย มันน้อยมาก อ่าอันนี้ดี นายไปสามร้อยแปดสิบสี่ โอ้ เอาหน่อยเพื่อนผมเหมาะเหมาะหน่อย โอ้โหไอผีตาโปนไม่ยอมเข้าแถวที่สาม เอาวะมันก็ได้อยู่นะ เนี่ยมันก็ได้อยู่มันก็ไม่ได้ขี้เหร่สักเท่าไหร่ ไนซ์ไปอีกสองร้อยหกสิบแปด โอ้ยผีตาโปน ขาดไอตัวนี้ไอตัวนี้ตัวแพงสุด ก็ห้าร้อย เนี่ยไอตัวเนี้ย เอ้ากำไรเฉยว่ะ จัดพันหกต่อเลยครับผม มา เรียกได้ว่า เทกระจาดกันแบบจริงจังกันเลยทีเดียวเชียว มัน กำไรมันกำไรไม่สุดแต่ มันต้องไปกว่านี้ครับผม อย่างน้อยๆมันต้องสองพันแล้วนะ ประมาณพันห้าพันหกมัน มันไม่ใช่ทางของเราครับ มันไม่ใช่เส้นทางลูกผู้ชาย ต้องมีตายมีเจ็บกันบ้าง โอ้โห หุย เอาเรื่องโอ้โหตัวคุณมันน้อย ตัวแพงลงขนาดนี้ ลงตั้งสองตัวคู่กัน โหย ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ มีคูณหกอยู่ในมือ เจ๋งจ้อย เจ๋งจ้อย ลองกดมือดูหน่อยละกัน อู้ ก็มาดีครับ ซูเปอร์ไปหนึ่งพันนะครับผม พันแปดเลย <laughs> ผมหนีดีกว่าทุกคน เออแต่มันจะโดนเยอะกว่านี้นะ โอเค ก็ชอบฝากกด subscribe และแชร์ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ